สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ช่วงนี้อากาศดี ใบไม้เปลี่ยนสี แล้วก็บรรยากาศเงียบสงบมากเลยค่ะ อากาศข้างนอกค่อนข้างเย็นนะคะ แต่ว่าพวกเราก็ยังคงใช้ชีวิตปกติค่ะ โปรไม่ค่อยชอบใส่เสื้อโค้ทหนาๆ เพราะว่ามันทำให้โปรรู้สึกหนักตัวค่ะ โปรเป็นคนไม่ค่อยสบายตัวนะคะ อย่างช่วงนี้ก็จะปวดหัวไมเกรนค่ะ วันนี้ปวดหัวไมเกรน แต่ว่าโปรจะออกไปข้างนอกเพื่อที่จะไปสูดบรรยากาศแล้วก็ไปส่งของให้กับลูกค้าค่ะ
สำหรับการปวดหัวไมเกรนแม้ว่าจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่ก็รู้สึกรำคาญตัวเอง เพราะรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองมันไม่เสถียรยังไงก็ไม่รู้นะคะ เหมือนเราบังคับเครื่องยนต์ที่มันฝืดๆแล้วก็มีปัญหาจุกจิกนั่นแหละค่ะ ไมเกรนของโปรไม่ได้เกิดจากความเครียดนะคะ ไมเกรนของโปรเกิดจากฮอร์โมน แล้วก็เป็นคนเลือดจางค่ะ โปรไม่ได้เป็นหนักถึงขั้นที่ต้องถ่ายเลือดค่ะ แต่ว่าทุกครั้งที่มีประจำเดือน อาการก็จะเพลียแล้วก็ปวดหัวไมเกรนนี่แหละค่ะ บ่อยๆ แต่ว่าโปรก็ส่งข้อความไปบอกพี่เจฟแล้วนะว่าโปรจะออกไปข้างนอกไปส่งของให้กับลูกค้า แล้วก็ออกไปสูดอากาศด้วย เพื่อนๆและแม่ๆหลายคนที่มาติดตามใหม่ๆ อาจจะยังไม่ทราบนะคะ ว่าโปรอยู่บ้านแค่คนเดียวค่ะ อยู่กับแมว แล้วก็พี่เจฟจะไปทำงานบนรถบรรทุกจะกลับบ้านแค่ ตอนเย็นวันศุกร์อยู่กับโปรเสาร์อาทิตย์ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่โปรจะทำอะไรแล้วก็ไปไหนเดี๋ยวโปรจะต้องส่งข้อความแล้วก็บอกพี่เจฟไว้ค่ะเผื่อกลับมาไม่เจอกันหรือว่าจะคิดว่าโปมีอันตรายที่ไหนไหมใครจับตัวโปไปหรือว่าทำไมโปไม่กลับบ้านก็จะมีการคุยกันไว้ตลอดค่ะ เราก็จะโทรหากันตลอดนะคะ ไม่เหงาค่ะ ส่วนงานที่โปทำก็เป็นงานอดิเรกค่ะ ไม่เครียดงานไม่หนัก ก็เลยค่อยๆทำไปค่ะ
แม้ว่าพวกเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่าพวกเราก็มีวิธีในการดูแลกันนะคะ พี่เจฟบอกว่าอยากจะไปส่งของให้ในวันเสาร์ แต่ว่าตัวโปรเองอยากออกไปสูดอากาศข้างนอกค่ะ ในบ้านก็ไม่หนาวนะคะ อากาศไม่ได้แย่ เพราะว่าพี่เจฟปรับอุณหภูมิในบ้านผ่านโทรศัพท์ไว้ที่ 21 องศาค่ะ เพราะว่ากลัวว่าโปรจะหนาวแล้วก็ไม่สบาย 21 องศาไม่ใช่อากาศที่อบอุ่นนะคะ แต่ว่าโปรก็มีเครื่องทำความร้อนค่ะ เป็นฮีตเตอร์เล็กๆ คล้ายๆกับพัดลมที่สามารถ เคลื่อนย้ายไปตั้งบนโต๊ะ ตั้งบนพรมอะไรเงี้ยค่ะ เอาไว้ อุ่นเท้า อุ่นมืออย่างเงี้ยค่ะ เหมือนก่อไฟผิงเลยนะคะ เหมือนกับพัดลมเล็กๆตั้งโต๊ะค่ะ เปิดตรงไหนก็ได้ เอาไว้ใกล้ๆตัวค่ะ
โปรชอบธรรมชาติเสียงนกร้องความสงบนะคะ เมื่อก่อนอยู่กรุงเทพเวลาที่อยากได้ความสงบ อยากได้ธรรมชาติก็ต้องไปเที่ยวทะเล ภูเขา น้ำตก ไปเที่ยวป่า แต่ว่าพอย้ายมาอยู่ต่างประเทศแล้ว ความสงบและบรรยากาศสดชื่นอยู่รอบๆตัวเลยค่ะ เพราะว่าโปรอยู่ในต่างจังหวัดของประเทศเนเธอร์แลนด์ และนี่คือบรรยากาศข้างนอกตอนที่โปรออกมาส่งของให้กับลูกค้าตอนเย็นนะคะ ผู้คนน้อยมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย น้ำในแม่น้ำเย็นจัดนะคะ ไม่มีใบบัวดอกบัวให้เห็นแล้ว ส่วนห่านที่เมื่อก่อนเป็นแม่ห่านเป็นครอบครัวห่านสีขาวที่โตเต็มวัย ตอนนี้ก็มีลูกห่านออกมาเกิดใหม่ค่ะ และลูกห่านที่ยังไม่โตเต็มวัยจะเป็นสีน้ำตาลพาสเทลที่ออกหากินรวมกับนกมากมายหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่หนาวจัดค่ะ ยังมีนกให้เห็นอยู่เยอะมาก แต่ว่าถ้าช่วงหนาวจัดนกก็จะย้ายถิ่นฐานไปหากินที่อื่น แต่ว่าคนในยุโรปบางคนเขาก็จะมีบ้านนกเล็กๆค่ะ เอาไว้ให้นกมาหากินอยู่ที่บ้านหลังบ้านของเขา หรือว่าต้นไม้หน้าบ้านนะคะ ก็จะใส่อาหารไว้ข้างในเอาไว้ให้นกด้วยค่ะ ตกเย็นวันนี้พี่เจฟกลับถึงบ้านพร้อมกับสั่ง KFC ไว้ให้ค่ะ พี่เจฟกลับถึงบ้าน KFC ก็มาส่งพอดีเลย พี่เจฟอยากให้โปรพักผ่อน ซึ่งโปรก็พักผ่อนจากการพักผ่อนอีกทีนะคะ เพราะว่าวันนี้แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ งานบ้านก็ไม่ได้ทำนะคะ อาหารก็จริงๆโปรเตรียมหุงข้าวไว้ให้ แล้วก็มีหมักหมูไว้ให้ค่ะ พวกเราต่างคนต่างแย่งกันดูแลกันค่ะ โปรอยากให้พี่เจฟกลับจากทำงานเหนื่อยๆ ก็มีข้าวสวยร้อนๆรออยู่ค่ะ โปรก็เลยหุงข้าวไว้ให้ แต่ว่าหมูก็หมักแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ยังไม่ได้ทอด ส่วนพี่เจฟเห็นโปรปวดหัวไมเกรนค่ะ ก็เลยไม่อยากให้โปรทำอะไร อยากให้โปรนั่งเฉยๆพักผ่อน แล้วก็ใช้ชีวิตที่สะดวกสบายค่ะ ไม่อยากให้โปรลำบาก แต่เอาจริงๆนะคะ ปวดหัวไมเกรนไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าก็ยังคงทำอะไรได้แบบปกติ แต่โปรชอบการที่พี่เจฟใส่ใจไม่มองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆ สั่งเป๊ปซี่แล้วก็มิลค์เชคมาให้โปรด้วยค่ะ We looking, yes, we looking. We keep looking.
เรารู้จักกันมา 3 ปี แต่ว่าพี่เจฟเป็นผู้ชายที่ไม่มี red flag นะคะหมายถึงว่าไม่มีสัญญาณความอันตรายอะค่ะที่โปจะสัมผัสได้ แม้แต่เวลาขับรถ เวลาที่อยู่กับแมว โปรอยู่กับพี่เจฟกินอิ่มนอนอุ่นทุกวันเลยค่ะ โปรไม่ได้รับการดูแลดุจดั่งเจ้าหญิงนะคะ แต่ส่วนตัวโปรเองก็ไม่ชอบความเป๊ะความอยู่ในพื้นฐานที่ต้องทำอะไรที่มีแบบแผนนะคะ โปรชอบอะไรที่ธรรมดาแต่ว่าไม่น่าเบื่อแล้วก็ยิ้มได้ไม่ต้องหัวเราะเสียงดัง ไม่ต้องมีความสุข แต่ว่าไม่อยากมีปัญหามากกว่า การที่พี่เจฟต้องออกไปทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์ก็เลยเป็นเรื่องปกติที่โปจะต้องอยู่กับแมวค่ะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็เป็นเรื่องที่มีความสุขสำหรับพวกเรานะคะ เพราะว่าได้กลับมาพร้อมหน้ากันอีกครั้ง และพี่เจฟก็ดูแลโปรและดูแลแมวเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินที่จะซื้อผักผลไม้ อาหารคาวหวาน ขนม แล้วก็ไอศ
It's okay, clean now.
ครีมใส่ตู้เย็นแน่นไปหมดเลยค่ะ เพื่อที่จะไม่ต้องเป็นกังวลในเวลาที่โปอยู่บ้านคนเดียว นอกจากนั้นก็ยังมีอาหารแมว อาหารเปียก อาหารแห้ง
เจฟ
อาหารแห้งก็มีแยกย่อยออกไปหลายแบบนะคะ เพราะว่าให้แมวได้กินหลากหลาย แล้วก็ยังมีของเล่นแมวอีกค่ะ พี่เจฟไม่เคยลังเลที่จะซื้อให้น้องเล่นเลยนะคะ แล้วก็ไม่เคยลังเลที่จะซื้ออาหารการกินที่แน่นตู้ แม้ว่าโปรจะกินหรือไม่กินก็ตามแต่ค่ะ พี่เจี๊ยบจะซื้อเผื่อไว้ให้ตลอด ชีวิตในต่างประเทศ แต่ละคนก็ใช้ชีวิตแตกต่างกันไปนะคะ แต่ละครอบครัวก็มีการเงินที่แตกต่างกัน หลายๆ ครอบครัวอาจจะต้องประหยัดหน่อย เพราะว่ามีลูกแล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมาย แต่สำหรับครอบครัวเราค่ะ เราไม่ได้ซื้อของตามคนอื่น แบบว่าเห็นใครมีเราก็อยากได้เหมือนเขา เราจะซื้อของแค่ที่เราอยากได้จริงๆค่ะ แม้ว่าเราจะไม่ได้ฟุ่มเฟือย แต่ว่าในขณะเดียวกันพวกเราก็ไม่ได้ประหยัดค่ะ ที่โปรบอกแบบนี้ก็เพราะว่าการใช้เงินมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆรอบด้านด้วยค่ะว่าเราจะอยู่ในสังคมแบบไหน อยู่ในเมืองใหญ่ อยู่ในต่างจังหวัด มีร้านค้าที่ขายสินค้าราคาประหยัดหรือว่าราคาแพง มี
ครอบครัวใหญ่ มีแมวหลายตัว มีลูกที่กำลังกินกำลังใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันประเมินไม่ได้ค่ะ มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามปัจจัยอื่นๆรอบด้านตัวเรา เหมือนที่หลายๆคนก็อยากให้พวกเรามีลูกกันได้แล้ว พวกเราแต่งงานกันหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักด้วยนะคะ ที่ เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าการแต่งงานแล้วก็การมีลูกนี่เป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตมากๆ ต้องมีการวางแผนค่ะ โปรเป็นคนที่ใช้ชีวิตไม่มีแบบแผน พอจะให้วางแผนมันก็เลยเป็นเรื่องใหญ่สำหรับโปรกับพี่เจฟมากๆเลย การมีลูกพี่เจฟต้องเปลี่ยนงานเลยนะคะ เพราะว่าพี่เจฟไม่อยากให้โปรอุ้มท้องเลี้ยงลูกอยู่บ้านคนเดียวโดยที่พี่เจฟออกไปทำงานทั้งอาทิตย์ค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงมากสำหรับผู้ชายคนหนึ่ง ส่วนเรื่องแต่งงานโปรอยากแต่งแบบเงียบๆค่ะ แต่ว่ามันเงียบไม่ได้ <laughs> พวกเราก็เลยตัดสินใจกันไม่ได้ ก็เลยเลื่อนออกไปเรื่อยๆเลยค่ะ โปรเป็นคนไม่ชอบเข้าสังคม แล้วก็ไม่ชอบงานฉลองใดๆนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ใช้ความอดทนมาก โปรรู้ค่ะว่ามันฟังดูไม่น่ารักเลยสำหรับคนที่รักเราแล้วก็อยากมาแสดงความยินดีกับเรา โปรก็เลยขอเลื่อนไปก่อนแบบไม่มีกำหนดเลยค่ะว่าพวกเราจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ หรือว่าอาจจะไม่แต่งกันเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆการแต่งงานการจดทะเบียนสมรสของโปรกับพี่เจฟนี่ แทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกับการที่เราไม่ได้แต่งงานกันเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่เพื่อนที่ไทยถามนะคะ แต่ว่าเพื่อนต่างประเทศก็ถามเหมือนกันค่ะ ว่าเมื่อไหร่จะมีลูกว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน แต่ว่าไม่ได้ถามเชิงกดดันนะคะ หลายๆคนก็อยากรู้ แต่ว่าส่วนตัวโปรอธิบายยากมากๆเลยค่ะ เพราะว่าโปรไม่ได้อยากแต่งแบบที่ทุกคนอยากเห็นอยากให้เป็นนะคะ ถ้าจะแต่งก็คือเหมือนเราต้องแต่งเพื่อคนอื่น แต่เราเข้าใจได้ค่ะว่าที่ไทยเราให้ความสำคัญกับการแต่งงาน เพราะว่ามีผลกับเรื่องของทรัพย์สิน แล้วก็ในเรื่องของการรักษาพยาบาล เพราะว่าเมื่อใครอีกคนนึงเข้าโรงพยาบาล อีกคนก็จะมีสิทธิ์ในการเซ็นว่าจะให้รับการรักษานู่นนั่นนี่ค่ะ มันจะมีผลกับตรงนี้ แล้วก็ในอนาคตเวลามีลูกเวลาเลิกกัน มันก็จะมีผลหมดเลยค่ะว่าเรื่องของการฟ้องร้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตัวโปรเองเข้าใจค่ะ แต่ว่าโปรไม่ยึดติดในเรื่องต่างๆพวกนี้เลยค่ะ ถ้าวันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิด
Of all places.
ในเรื่องของการมีลูกอ่ะ
I'm thinking about everybody's boyfriend or husband
ส่วนตัวโปรไม่อยากมีแต่ว่าพี่เจฟอยากมี แล้วก็พี่ชายของพี่ เจฟน่ะเขาไม่อยากมีลูก
who's gonna be tortured to close this thing.
พี่เจฟก็เลยคิดว่าหน้าที่ของการมีลูกสืบสกุลก็คือพี่เจฟ
This doesn't go through
ต้องมีลูกนะอะไรเงี้ย
fucking
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องตลกๆที่พวกเราคุยแล้วก็หัวเราะเล่นกันนะ
ในส่วนของเรื่องทรัพย์สินน่ะ ตัวโปรแล้วก็พี่เจฟต่างคนต่างมีทรัพย์สินของตัวเองก่อนที่จะมาคบกันค่ะ พวกเราก็เลยไม่ได้ซีเรียสกับอะไรตรงนี้ แล้วก็โปรไม่อยากได้ทรัพย์สินเพิ่มแล้ว เพราะว่าสำหรับโปรเองโปรมองว่ามันคือภาระที่ต้องดูแลแล้วก็เสียภาษีค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก รักแล้วจะเลิกกันไหมก็เป็นอะไรที่ตอบยากค่ะ ตอบไม่ได้ แต่ว่าการเริ่มต้นความรักของเรานั้นมันไม่ได้เริ่มต้นที่ความตื่นเต้น ความน่าค้นหา ความเสน่หา ความลุ่มหลง ความลุ่มหลงมีก็ได้ <laughs> เพราะว่าเรารักกันเหมือนเด็กๆแบบคนคลั่งรักอะค่ะ แต่ว่าจุดเริ่มต้นของเราไม่ได้เริ่มต้นที่แบบ ความเสน่หาแบบหนุ่มสาวที่แบบเจอกัน spark แล้วก็โดดขึ้นเตียงนู่นนั่นนี่ไม่เลยค่ะ ความรักของเราเริ่มต้นด้วยการ พูดคุยเข้าอกเข้าใจแล้วก็ให้เกียรติกันค่ะ มันเป็นเรื่องยากมากที่จะพูดว่าพวกเราจะเบื่อกันไหมในอนาคต
แต่ถ้าจะให้มองหาความตื่นเต้น ความรวย ความหล่อ ก็ไม่เอาแล้วค่ะ เพราะว่าชอบความพอดีที่มีอยู่ตอนนี้มากกว่าค่ะ